วันหยุดนี่มันสบายจริงๆเลยนะ นั่งดูทีวีทั้งวันเลย เฮ้ยยังไม่ได้ทำงานเลยนี่พรุ่งนี้ต้องลงคลิปยังไม่ได้ตัดคลิปเลยเนี่ย เอาละคงได้เวลาต้องไปทำคลิปแล้วแหละนะไปทำงานกัน เฮ้ยนี่อ่ะมาถึงห้องแล้ว เปิดคอมก่อนนะจ๊ะ เอ๊ คลิปอยู่ไหนเนี่ยคลิป เปิดโอเค เอาคลิปเข้าโปรแกรมอ้าว แย่แล้ว ดูเหมือนว่า คลิปที่อัดไว้จะหายคลิปหายไปแล้วไม่นะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย สงสัยเผลอลบแน่ๆเลยวันนั้นโอ้ยแย่แล้ว สงสัยต้อง ไปอัดใหม่แล้วแหละ โอเค ต้องรีบไปอัดใหม่แล้วสิไม่ได้การแล้วเดี๋ยวจะไม่มีคลิปลงตอนเช้าอ่ะปิดโปรแกรมเลย ปิดโปรแกรมเลยเข้าเกมพร้อมแล้วอ่ะ1 2 3เข้าเกม เอาแหละ เมื่อเข้ามาในนี้แล้วก็ต้องหาปากกาใช่ไหมปากกาที่ฉันเคยหาไว้เนี่ยมันยังอยู่ไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะดูก่อน เอ๊ะที่สีเขียวๆนี่ฉันเคยหาไว้แล้วหรือเปล่านะ ใช่ไหม ใช่ เอ้ยอันเก่าที่เคยหาไว้ยังอยู่ แหม เอาละ วันนี้จะมีคนมาช่วยหาไหมนะจากรอบที่แล้วนะคะก็มีคนมาช่วยหาก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะแต่ <laughs> ทางเราก็ต้องขอโทษจริงๆค่ะ มีคนรู้จักมาทักดีจ้า ดีจ้า ต้องขออภัยผู้ที่มาช่วยในครั้งที่แล้วนะคะดิฉันทำคลิป หาย <laughs> โอ้นี่น่าจะมีเพื่อนๆมาช่วยตามหากันเยอะเลยนะใช่ไหมวันนี้เราจะหาครบ150แท่งหรือเปล่าเนี่ยเอ๊ะ พวกนาย ไปกันเลยไหม เอ้ย นี่หรอเอ้ยอันนี้ฉันเก็บแล้วอันนี้ฉันเก็บแล้ว ไปไหนดีอะไปที่ไหนดีมีที่ไหนที่ฉันยังไม่เคยเข้าไปบ้างไหมเนี่ย นะ โอ้เฮ้ยเพื่อนเข้าไปในนั้นกันอะเอาแล้วฉันต้องเข้าไปในนั้นบ้างแล้วแหละ อ๋อเขาถามว่าได้ Among Us หรือยังได้แล้วจ้า มีแล้วจ้า I have it นะ <laughs> โอ้นี่เข้ามาในนี้แล้วไปทางไหนต่อเหรอนี่หรอ อ้าวเฮ้ยมีผู้รู้เขานำทางหรือเปล่านั่นอ่ะเฮ้ยอ้าวเพื่อน โอ้ เฮ้ยเฮ้ยนี่เจออันใหม่แล้วโอ้โหค้อนค้อน ค้อนเย้ นี่ค้อนปากกาค้อน ป้าบเขาให้ ออกไม่ได้ <laughs> อยากออกทางรัดด้า คนดัง <laughs> โอ้เขาบอกว่าเขาหาเกือบครบแล้วนาย หาเกือบครบแล้วทำไมไม่ แหมอุ๊ เขียวปากกาน้องเขียวดรีมปากกาหลับตาฝันเนาะตรงนี้อ่ะโอเคเข้าไม่ได้แล้วสินะ ปะตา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 ปะทะ โอ้พวกนายมาช่วยฉันตามหาด้วยมั้ยเนี่ยเฮ้ยโอ้โหฉันเห็นแล้วอยู่ตรงนั้นไง เอ้ย นี่ โหน่าจะเป็นปากกาที่หาได้ระดับง่ายๆเลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยมันดูหาเจอง่ายจังเลย ในนี้ไม่มี ในนี้ก็ไม่มี เอ๊ะ มีที่ไหนอีกบ้างไหมนะโอ้นี่เหรอในนี้มีเหรอในนี้มีไหมอะฮะ เฮ้ยแอบใต้เตียง baby marker ปากกาเด็กน้อยเหรอทำไมไปแอบอยู่ใต้เตียงอะน้อง มีตรงไหนอีกอะ Teleport to the gallery โอ้ โอ้นี่คือปากกาทั้ง150แท่งโอ้ my god โอ้ มีหลากหลายแบบเลยนะ เออ ที่มีชั้น2ด้วยเหรอโอ้โหอันนี้ใหญ่มาก ใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้ยังมีที่ว่างเหลืออยู่อีกแปลว่าอะไรอ่ะฮะแปลว่ามันต้องมีอีกแน่ๆเขาอาจจะต้องมีการอัปเดตมากขึ้นเรื่อยๆออกเย้ออกมาได้แล้ว อะไรอ่ะตามมาให้ตามไปไหนเหรอนายฮะ ได้แล้วอะไรอ่ะได้อะไรอ่ะเพื่อนเพื่อนได้อะไรกันเหรอ ฮะ อ้าวมีเหรอเฮ้ยจริงดิ ไหนอ่ะ ไหนไหนนายเขามาแอบอยู่ในนี้อะนะ เฮ้ยเนียนมากเลยนะถ้ามาแอบอยู่ในเนี้ย ไปแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนตัวค้างเลยอะ ไหนหรอไหน ฮะไหน ไหนเอาเพื่อนหาย หรือตัวนี้หรอฮะ นั่นคือน้องตัวนี้ เอาหาย เฮ้ยเพื่อนหายงง เออเธอเห็นตัวที่ว่าไหม ไหนวะนั่นสิเราโดนหลอกปะเนี่ย <laughs> โดนหลอกเหรอ เฮ้ยเพื่อนหายไปแล้ว เฮ้ยเพื่อนหายเฮ้ยได้ยังไงอะ เฮ้ย ลงมา อ่ะไหนไหนลายลายเฮ้ย เฮ้ย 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 Welcome เอ้ย นี่เหรอ เอ้ย <laughs> โอ้ โอ้ พี่ฟ้าตามผมมา ไหนอะ ว่าไง จะพาไปหาตัวเทพ FC พี่ฟ้า <laughs> โอ้ย พวกนายรู้จักฉันด้วยสินะ ขอบคุณนะ เอ้ย แล้วออกทางไหนอะออกไม่ได้อะออกได้แล้ว เฮ้ย นายตามมาเร็ว เขาบอกเขาจะพาไปหาตัวเทพอะ <laughs> เอาเพื่อน นายหายไปไหนแล้วเนี่ย ฮะ ไหนเหรอนาย ตัวเทพที่ว่า มันจะขนาดไหนกันเชียว ฮะ ทางนี้เหรอ เข้าไปในรูเนี่ยนะเอ้ย โอ้โห โอ๊ยโอ๊ยเฮ้ย เอาได้เลย ได้แล้วเหรอ แค่นี้เหรอ ฮะ โอ๊ย โอ๊ย โอ้โห แน่นมาก โอ้โห แคบมากเลยอ่ะ ที่ใครเป็นคนกลัวโลกแคบนี่ก็คือ อยู่บ่ได้เลยเด้อพ่อ เราต้อง โอ้เฮ้ย เพื่อนพยายามจะแทรกตัวเข้าไปในระหว่างดินเหรอ <laughs> ทำตามเขา เฮ้ย หลังคาบ้านนั่นน่ะยังไม่เคยได้เลยนี่ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ในนี้คืออะไรอ่ะ ในนี้เหรอ ในนี้มีอะไรอ่ะ นี่เหรอ เฮ้โห นี่ก็มีเหรอ โอ้นี่เสา แล้วอันนี้เข้าไปยังไงเหรอ สตอง เขาบอกว่าสตอง ตามมา นายจะให้เราไปที่ไหนเหรอ นี่เหรอ เข้าไปในนี้เหรอ เฮ้ย เพื่อนเข้าไปแล้ว เฮ้ย ฉันยังเข้าไปไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ฮะ เฮ้ย นี่เหรอ เจอแล้ว อันนี้ด้วยปะโอ้ เฮ้ย ฉันอยู่ที่อวกาศแหละ โอ้ ไหนมีปากกาให้บ้างไหมอะ ฮะ เฮ้ย เพื่อนๆ นาย พวกนาย มันจะมีปากกาอยู่ที่นี่เหรอ นี่ โอ้ย นี่อะไร กุญแจอะไรอะ กุญแจอะไรอะ อ้าว เก็บกุญแจมาแล้วไงต่อ ต้องหาประตูไขเหรอ เอ้ย ไหนดิ ไปไหนดิ เอ๊ะ นี่ ในนี้ต้องมีแน่ๆ พี่ฟ้ามีกี่ตัว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอ เฮ้ย นั่น ฉันเห็น I see you dead เอ้า เข้าบ่ได้ เข้าทางนี้ ใช่ไหม เข้าทางนี้แน่ๆ P เท่ากับ1คืออะไรเหรอ สูตรคณิตศาสตร์เหรอ <coughs> Danger อันตราย เย้ เจอแล้ว I see you นะ <laughs> เอ๊ะ มันเก็บบ่ได้อ่ะ เอ้ย มันเก็บบ่ได้ โอ้ได้แล้ว เพื่อนเขาถามว่าเรามีกี่ตัวเหรอเรามีแค่40เองอะนาย ฮึบ มีที่ไหนอีกไหมอะ <coughs> โอ้ย เฮ้ย ตรงนั้นกระโดดลงไปเอ้ยตรงนั้นมีอะไรก่อนเดี๋ยวฉันไปดูตรงนั้นก่อนนะพวกนาย เขากระโดดเรียกฉันอยู่นั่นนะ เฮ้ย โอ้โหวัตถุโบราณ โอ้โห เนี่ยมีเครื่องหมายชี้ลงอ่ะ เฮ้ยเพื่อนกระโดดเลยเหรอ เพื่อนกระโดดฉันกระโดดด้วย โอ้ โหโอ้โหทะลุมิติ อ้าวอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย ไง โอ้ยนาย เอ้ยโหมองอะไรไม่เห็นเลยอะโอ้ยมืดตื้อ มืดตื้อเลย เฮ้ยนายโหมันมั่วซั่วมากเลยนะในนี้ฉันจะหาทางออกไม่เจอ อ้าวช่วยด้วย เฮ้ยเพื่อนพวกนาย พวกนายไปไหนกันหมดแล้วอะฉันหลงทางอะ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรแดงๆอะไรแดงๆไฟฉัน เจอไฟอะไรแดงๆก็ไม่รู้ โอ้เอาเฮ้ย เฮ้ยเอาหลงอะหลง หลง <laughs> หลงทาง อ่ะ ฉันกลับมาอยู่ที่ทางเริ่มต้นแล้วเอ้ยนายคนนี้ใช่เพื่อนฉันหรือเปล่าเนี่ย เฮ้อ หลงทางตั้งนานนะพวกนาย ไปไหนเหรอนาย อะว่าไงจ๊ะ ว่าไงเหรอ ตามหนูมาหน่อย จะไปทางไหนก่อนนะ แล้วฉันจะไปทางไหนก่อนดีล่ะเนี่ย เพื่อนนายทำอะไรอยู่เหรอ ฮะ <laughs> นายหาอะไรอ่ะเพื่อน <laughs> ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอไม่เห็นมีอะไรเลย เอ๊ะ เพื่อน เพื่อนนายพาเข้ามุมอ๋อนี่เหรอ โอ้ Orange Marker โอ้ โอ้สุดยอด อ่ะจะไปแล้วเหรอนายโอ้ยโชคดีมีชัยนะ ค่ะ บ๊ายบายนะ ต้องนั่งเก้าอี้ให้ครบเหรอ โอเค โอ้ยโอ้ยเพื่อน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 เยอะเลย อีกนิด อีกหน่อย อีกหน่อยหนึ่งแล้วกัน เอ้ย เอา โอ้ โดนมุงครับ โดนมุง <laughs> ตามมาเลย เอาไปดิ ไปดิ ไหน พาไปไหนอะ โอ้ นี่หรอ ในนี้หรอ นั่งเก้าอี้ อ๋อ นั่งเก้าอี้ โอ้ โอ้ จริงด้วย นี่ไง โอ้ สุดยอดเลย โอ้ ได้ยังไงเนี่ย ว้าว ขอบคุณสำหรับความร่วมมือ มานั่งหน่อย อ่ะ เขาบอกว่าให้ช่วยเขา อ่ะ โอเค ช่วยกัน ช่วยกันเลย มีที่ไหนอีกอ่ะ เฮ้ย พวกนาย ไหนเหรอ เฮ้ย เย้ย ว่าไง เธอจะพาฉันไปหาปากกาที่ไหนเหรอ เฮ้ย ทางไหนว่ามาสิ โอ้โห เพื่อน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 มาเยอะมากเลยนะเนี่ย ไหนคะ โอ้ปีน ปีน ปีน <laughs> ปีนไม่ได้ <laughs> ติดเพื่อน <laughs> ทุกคนขึ้นได้ยกเว้นฉันเหรอเนี่ย เอ้ย อย่า โอ้ย กว่าจะขึ้นได้เนาะชีวิต โอ้โห นี่เพื่อนพามาปีนเขา เฮ้ย เฮ้ย ทางนั้นเหรอ เข้าไปไงอะ ฉันเข้า อุ๊ ฉันเข้ามาได้ด้วย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เหนื่อย เหนื่อยมากเลยอะ เอาปีนเสร็จต้องออก ล่วงแน่ ตอนออกเนี่ย โอ้ โดดน้ำเหรอ อ๋อ อันนี้ดูเหมือนว่าเราจะมาเก็บแล้วมั้งนะเนี่ย ใช่ เราน่าจะเคยเก็บไปแล้วเนี่ย หัวชน โอ้ ทางนี้เหรอ โอ้ ทางนี้ ทางนี้เหรอ โอ้ เฮ้ย ทางใหม่ ทางใหม่ โอ้ นี่ ฉันเห็นนะ ฉันเห็นแล้ว เฮ้ย นี่ไง โอ้โห โอ้โห เข้าไปในนี้ด้วยเหรอ ได้เลย ได้เลยพวกนาย ป้าบเขาให้ เฮ้ย อย่างเจ๋งเลย เพื่อนติดบั๊กอะไรอะเพื่อน ไหนหรอ ไปทางไหนกันเหรอ ไปทางไหนกัน ดิฉันเวียนหัวไปหมดแล้วค่ะ สักทางดิ นาฬิกาเหรอ เฮ้ย มันปีนขึ้นไปได้ เอ๊ะ อันนี้เหมือนเคยมาเลยนะ อ๋อ อันนี้เหรอ เคยมานะ เคยมาแล้วอันเนี้ย10 เหรียญ โอ้ เพื่อนบอกว่าถ้าจะหาเจ้าตัวนี้มาน่ะ ก็ต้องมีเหรียญนะ บ๊ายบายแล้วทุกคน ขอบคุณทุกคนที่มาช่วยกันตามหานะ เย้ เย้ โอ้ยมีอีกหลายคนเลยนะที่ไม่ได้มาถ่ายรูปด้วยเนี่ย ขอบคุณมากเลย ใครที่มาหาที่มาช่วยกันตามหาเนี่ย มาแสดงตัวซะเลยนะ ใต้คลิปเดี๋ยวนี้ด่วน <laughs> ต้องการที่จะพบปะค่ะ นะ แสดงตัวเดี๋ยวนี้ <laughs> เย้ บ๊ายบาย ไว้มาเล่นกันอีกนะ <laughs> พอ พอ <laughs>